สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเด่นเทวาพันธุ์ข้าวครับ ก่อนอื่นขอรบกวนนะครับผม รบกวนกดติดตามกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะได้ลงให้กันได้ดูนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวสวยๆครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูแปลงปลูกข้าว ซี พี ตองแปดนะครับ หรือเกียร์หนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสงนะครับ ปลูกได้ทั้งนาปีนาปังนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกในฤดูนาปังครับ ซึ่งได้เก็บเกี่ยวไปแล้วเมื่อ ประมาณสิบวันแล้วครับ ผลผลิตนะครับอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อไร่ครับ จะได้เห็นว่าเออเห็นว่ามันสวยมากครับ เป็นดูฟอร์มของรวงและก็ทรงกอครับ สวยครับผม เหมาะสำหรับที่ชาวนาเราจะได้มาทำในฤดูนาปีครับสำหรับพันธุ์ข้าว ซี พี ตองแปดนะครับ เป็นข้าวที่มีศักยภาพนะครับ สามารถปลูกได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่นะครับ ในฤดูนาปีเป็นนาเอ่อข้าวนาดำนะครับ ซึ่งมีการดูแลที่ดีๆหน่อยก็สามารถทำได้ถึงครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ที่จะได้พันธุ์ข้าวไปปลูกในฤดูนาปีปีนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับผม ซี พี ตองแปดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนะครับ และจะมีข้าวเจ้านะครับ เป็นกขแปดเจ็ดนะครับ ที่ทางเราก็มีพร้อมนะครับ ที่จะส่งให้ท่านในพร้อมส่งในปลายปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ สนใจก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ครับ และ ไอ ดี ไลน์นะฮะ ไว้ใต้คลิปนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม พูดคุยกันหรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการทำข้าวนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับผม หากท่านใดที่สนใจนะฮะที่จะได้พันธุ์ข้าวดีๆไปปลูกในฤดูนาปีปีนี้นะฮะซึ่งมีพันธุ์ข้าวให้ท่านได้เลือกอยู่สองสายพันธุ์นะครับ เป็นข้าว ซี พี ตองแปดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสง และกขแปดเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าไม่ไวแสงเหมือนกันครับ ศักยภาพก็สูงเหมือนกันครับผม เป็นข้าวที่หอมอ่อนนุ่มครับกว่ากขหนึ่งศูนย์ห้าฮะถ้าท่านสนใจก็ขอเรียนเชิญครับผมคุยพูดคุยกันได้ครับผม มีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะฮะสำหรับข้าว ซี พี ตองแปดนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวหอมนะครับ อ่อนรับน้องได้ครับผม จะดู จะเห็นได้ว่าเป็นข้าวที่สวยมากครับ ขนาดทำฤดูนาปังนะครับ ก็สามารถทำได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลต่อไร่ได้ครับ ดูลักษณะ ทรงกอแล้วก็ทรงรวงนะครับ สวยมากครับผม และเอ่อให้ดูท่านว่าจะดูทรงกอและรวงดูนะครับ อันนี้ ผมจับให้ท่านดูนะครับ เออนั่นแหละฮะ เป็นการ รวงข้าวที่สวยครับผม ขนาดนาปังนะครับ เป็นนาหวานนะครับ ยังทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นนาปีเป็นนาดำหรือ นาหวาน ก็ดีนะครับ สามารถทำได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่ด้วยซ้ำซ้ำครับ สวยๆครับ ถ้าท่านสนใจก็เรียนเชิญครับผม ยินดีตอบรับ ทุกท่านครับที่จะ ต้องการข้าวพันธุ์ ซี พี ตองแปดหรือกขไป ใช้ในฤดูนาปีปีนี้นะครับ สวยมากครับผม พีตองแปด ส่วน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เรียนเชิญนะครับผม